ได้มาเรียนหลักสูตรนี้ก็มีความชอบมากแล้วก็สนุกค่ะ ทางหลักสูตรให้อะไรเยอะมากเลยค่ะ
สำหรับ หลักสูตรนี้บอกตรงๆว่าได้อะไรเยอะกว่าที่คิดโดยเฉพาะความรักแล้วก็ความมีน้ำใจ ของเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทุกคน
ใช่เหมือนเราได้เพื่อนเพิ่ม แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนที่อื่นนะคะ
ใช่ ครับ มันนอกเหนือกว่าหลักสูตรได้เห็นความร่วมมือร่วมใจแล้วก็ความเสียสละทุ่มเทของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยกันในการทำงานจนฝ่าฟันหลักสูตรหรืออุปสรรคทั้งหลายเนี่ยไปได้นะฮะนอกเหนือจากจากเนื้อหาของหลักสูตรแล้วนะครับนะฮะ
แล้วจะบอกว่าในเนื้อหาของหลักสูตรเนี่ยพี่พยายามจะมาเรียนให้ครบทุกครั้งเพราะมีความรู้สึกว่ามันมีความตื่นเต้น แล้วก็มีความอะไรที่ทางหลักสูตรจัดไว้ ถ้าเราเป็นคนปกติเนี่ยเราจะไม่สามารถจะไปตามที่ต่างๆ ที่หลักสูตรจัดให้ได้เลย ก็เลยรู้สึกไปแต่ละครั้งเนี่ยมันมีค่ามากสำหรับการที่พี่จะได้มาเรียนในแต่ละครั้ง
ใช่ครับ
แล้วก็น้องๆทีมงานน่ารักมากทุกคน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ขอบคุณนะคะกับทีมงานทุกคนเลย แล้วก็กราบขอบคุณอาจารย์กำมานด้วยที่อุตส่าห์เลือกเราเข้ามาในหลักสูตรนี้นะคะขอบคุณมาก
ครับเห็นเห็นด้วยกับพี่ปุ๊กเลยนะครับนอกเหนือจากหลักสูตรแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้จัดการหลักสูตรขอบคุณอาจารย์กำมานขอบคุณทีมงานของหลักสูตรทุกท่านด้วยนะฮะที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเรียนแล้วไม่รู้สึกเหงา ไม่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันน่ากลัวแต่เป็นอะไรที่มันหาไม่ได้ในหลักสูตรการเรียน เชิงบูรณาการทั่วๆไปนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานทุกท่านณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ให้โอกาสเราเข้ามานะครับ
ก็ความประทับใจของหลักสูตรบสพนะคะ ก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความ unique มาก มีเอกลักษณ์มากนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบอีกแล้วค่ะในยุคนี้ที่ต้องเรียนหนังสือในชั้นเรียนนะคะหลักสูตรบสพจุดเด่นก็คือว่าเราไม่ต้องเรียนในชั้นเรียนมากนะคะ แต่ว่าเรียนในสถานที่จริงเลยนะคะ หมายถึงว่าไปศึกษาดูงาน แล้วก็บวกกับว่าอาจจะมีการบรรยายเล็กน้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้นี่เป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ออมได้ประสบการณ์เยอะมากนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีความสนใจเป็นพิเศษนะคะ ก็คือเรื่องของ healthy and wealthy นะคะ ก็คือดูแลสุขภาพยังไงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ aging society ในอนาคตนะคะ ก็จุดประสงค์ของออมที่มาเรียนที่นี่เนี่ยก็เพื่อที่จะเอ่อเผื่อเอาไปบรรจุในหลักสูตรของระดับปริญญาตรีที่มหาลัยด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจหลักสูตรนี้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ
สำหรับจุดแข็งของหลักสูตรบสพที่หมอดาวได้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าการดูงานกับหลักสูตรบสพนั้นนะคะ จะเป็นการดูงานในมิติที่เป็นเชิงลึกแล้วก็เป็นเชิงกว้าง และนอกจากนี้นะคะบริบทของการที่เราไปดูงานเนี่ยทำให้เราได้รู้ค่ะว่าผู้ที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการแพทย์นะคะ ซึ่งจะเป็นในเชิงที่เป็นต้องบอกค่ะเป็นธุรกิจระดับตัวท็อปนะคะ ระดับท็อปของไทยเลยค่ะทำให้เราเนี่ยได้เห็นค่ะว่าภาพมิติที่ใหญ่เนี่ยเป็นแบบไหนสเกลที่ใหญ่เป็นแบบไหนทำให้เรากลับมาปรับกับบริบทที่เราทำงานอยู่รวมถึงแผนงานที่เราอยากจะทำในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ก็อันดับแรก ต้องบอกว่าประทับใจในทีมงาน ยอดเยี่ยมมากครับ แล้วในเนื้อหาหลักสูตรก็ มีอะไรที่คาดไม่ถึงนะครับ แล้วก็ ทำให้เปิดหูเปิดตาทางด้านทางการแพทย์กับทาง ด้านการเงินที่เราสามารถจะทำอะไรได้ ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ทำให้ประทับใจไปอีกด้านหนึ่งว่าพอมาเรียนแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาเปล่าได้ประโยชน์ครับ
ค่ะก็สำหรับยุ่งนะคะก็เกินความคาดหมายหลาย ๆ เรื่องนะคะเรื่องแรกเลยคือเป็นเรื่องวิชาการอันนี้ก็คือสุดยอดมากแล้วก็ชอบมากนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือมิตรภาพสำหรับพี่หมอนี่ก็มอบมิตรภาพดี ๆ ให้กับน้อง ๆ นะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้แล้วก็สันทนาการทุกเรื่องเลยพี่ ๆ ทุกคนก็น่ารักมากขอขอบคุณบสพหกมาก ๆ ค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ฟ้าเองนะคะ มีความประทับใจหลายอย่าง ก็เปิดมุมมองใหม่ๆในด้านของการแพทย์นะคะ ซึ่งทำให้เราว้าวมาก แล้วที่สำคัญก็คือเพื่อนๆน่ารักมาก แล้วเราก็จะเห็นในมุมมองของทางคุณหมอที่มีมุมส่วนตัวในความเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆค่ะ เพื่อนๆทุกคนน่ารัก ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะก็คล้ายๆกับพี่ๆทุกคนนะคะก็คือประทับใจในหลักสูตรแล้วก็ประทับใจในมิตรภาพที่ดีที่ได้จากคุณหมอเพราะว่าโดยชีวิตปกติก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นหมอแต่พอมาเรียนหลักสูตรเนี้ยเออได้รู้จักคุณหมอมากขึ้นรวมถึงพี่ๆที่อยู่ในวงการอื่นๆก็ขอบคุณหลักสูตรมากๆค่ะ
มีโอกาสได้มาเรียนหลักสูตรบสพหกรุ่นนี้นะครับ มีความรู้สึกว่าได้ความรู้ในเรื่องนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ได้เพื่อนในรุ่นนะครับที่น่ารักทุกคน วันนี้ถึงแม้จบแล้วเนี่ยแต่คิดว่ามิตรภาพก็ยังคงอยู่ แล้วก็มีอะไรที่มาแลกเปลี่ยน นะครับ แล้วก็มีสารความรู้ต่อยอดในเรื่องเกี่ยวงานวิชาการ ที่วันนี้ได้มีโอกาสได้ present ออกมา ก็คิดว่าวันนี้ไม่ใช่เป็นวันสุดท้าย น่าจะเป็นวันที่เราต้องไปพบกันตลอดนะครับ ขอบคุณครับดีใจที่ได้เจอ
สิ่งที่เราจะได้รับจาก ในหลักสูตรนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ทางด้านการแพทย์ wellness แล้วก็มีเพื่อนๆมากมายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสิ่งที่เราเรียนนะคะด้านด้าน wellness นะคะ อาจารย์ทุกท่านมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้สำหรับรุ่นต่อไปเป็นรุ่นเจ็ดนะคะ เชิญทุกท่านมาเลยนะคะ สนุกสนานแล้วก็อบอุ่นเป็นครอบครัวบสพที่รักกันมากๆเลยนะคะ ขอต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ
หลักสูตรบสพเนี่ย ตามที่ผมได้เรียนมาเนี่ยก็มี คุณลักษณะที่เป็นพิเศษที่ให้ความรู้ในด้านทางด้านวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์ แล้วก็ธุรกิจที่รายล้อมของของการแพทย์ในยุคปัจจุบันและอนาคตนะครับ ยังไงแล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์บสพ รุ่นที่เจ็ดกำลังจะมาถึงนะครับ มาอยู่ในครอบครัวบสพด้วยกันนะครับ พวกเราอยู่แบบอบอุ่น แล้วก็เป็นมิตรไมตรีร่วมกันนะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ ผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมหลักสูตรบสพมาอยู่ร่วมกัน มาเรียนรู้ร่วมกัน มาใช้ชีวิตร่วมกัน มาเป็นพี่น้องร่วมกันบสพเรารักกันครับ ขอบคุณครับ